สวัสดีครับ ชาว AI ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของซีรีส์ 12 Day OpenAI 2024 กันต่อนะครับ จากที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ นี่คือฟีเจอร์ Search ของ ChatGPT ที่จากเดิมปกติเล่นได้เฉพาะผู้ที่เสียรายเดือนเท่านั้นนะครับ บัดนี้วันที่ 8 ของ 12 วันจาก OpenAI ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับ เขาเปิดให้ผู้ที่ใช้งานฟรีนะครับ ได้ทดลองเล่นฟีเจอร์ Search ฟรีไปเลยนะครับ และผมก็เข้าไปถามคำถามว่าฟีเจอร์ Search ในที่นี้หมายถึงอะไร ก็นึกถึงภาพเวลาเรา search ค้นหาข้อมูล Google แต่เราไม่ได้คีย์ค้นหา บอกแบบ manual เหมือนแบบเมื่อก่อนนะครับ อันนี้ AI เขาจะสรุปมาให้เลยว่าเว็บไซต์ที่เราถามคำถามไปนั้น มันอิงไปกับเว็บไซต์ไหนก็ตามฟีเจอร์ Search ของ ChatGPT นะครับ ก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ใช้งานค้นหาข้อมูลที่อัปเดต หรือเน้นไปทางเฉพาะเจาะจงนั่นเองครับ ผ่านระบบ Web Access มีฟีเจอร์หลายอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ Real Time Search Source Verification Specific Query ก็เฉพาะเจาะจง อันนี้สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าการค้นหาเฉพาะเจาะจงยิ่งเราถามคำถามไปแบบตรงๆ ลึกๆ หรือกว้างๆครับ เฉพาะทางใดเฉพาะทางหนึ่งก็จะช่วยให้ค้นหาคำตอบในหัวข้อที่ยากเหล่านั้นได้ เช่น แนวทางแก้ไขปัญหาโค้ด วิธีใช้ซอฟต์แวร์ หรืออื่นๆนะครับ อันนี้ Data Conversion and Translation อันนี้ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถช่วยได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีแหล่งที่มาข้อมูล เราก็เอาข้อมูลจากแหล่งที่มานั้นมาแปลงหน่วยทีหลังด้วยกระบวนการ AI นั้นนั่นเอง ก็คือเราค้นหาข้อมูลมาแล้ว แต่เราให้ AI Chatbot ทำหน้าที่อีกทีหนึ่งก็คือมีฐาน Data ข้อมูลแล้วใช่ไหม เราก็เพียงแปลงเป็นหน่วยตามที่ผู้ใช้งาน AI นั้นต้องการนะครับ จากคำถามที่เขาถามมานั่นเองครับ ต่อจากนั้นคือ App Service แอปพลิเคชันและบริการนะครับ ยิ่งโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ครับ มีการใช้งานทั้ง service และแอปพลิเคชันเยอะมาก ทำให้เราต้องมีการ search ข้อมูลค้นหาเหล่านี้เยอะมากเช่นกันนะครับ ประโยชน์ก็คือเลือกเครื่องมือที่ตอบโจทย์กับงานของเรานั่นเอง ช่วยวางแผน as Planning and Assistant นะครับ รวมถึง Feature Search ค้นหาแบบมีข้อจำกัด Creative Local ต่างๆนะครับ Feature Search ของ ChatGPT นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ใช้งานนั้นเข้าถึงข้อมูลได้ครบถ้วนนั่นเองครับ ข้อมูลเชิงลึกอัปเดต หรือจะเอาแบบเฉพาะกลุ่มก็แล้วแต่ ผู้ใช้งาน AI นั้นนั่นเอง และนี่ก็คือฟีเจอร์ของตัว Search ChatGPT เบื้องต้นนะครับ และลำดับต่อมาผมจะมาเล่าถึงการเล่นเลยครับ เพราะว่าไม่มีเวลามาคุยกันยืดเยื้อยาวๆ เนื่องจากผมได้ข่าวจากผู้ใช้งาน AI ในประเทศไทยนะครับ เขามีการโพสต์เนื้อหาถึงข้อมูล ChatGPT อัปเดตล่าสุดนะครับว่าโมเดล ChatGPT 4o ตัวล่าสุดก็คือสามารถมีข้อมูลถึงตัวปี 2024 นั่นเองในของเดือนมิถุนายน อยากทราบว่าข้อมูลนี้มันมาถึงจริงหรือเปล่า แล้วก็เพียงคีย์คำถามเข้าไป และหลังจากนั้นก็ใช้วิธี search เว็บก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่แบบว่าเป็นข่าวด่วนจริงๆเลยนะครับ แต่ผมก็จะลองทำดูเหมือนกัน ข้อมูลของ ChatGPT อัปเดตล่าสุดถึงเดือนไหนปีไหนครับ ถ้าทุกคนอยากใช้ Search ก็เพียงกดคลิก Search ตรงนี้นะครับ ไอ้พวก Tool Unavailable กับ Attach File ก็จะไม่มีผลนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราใช้ฟีเจอร์ Search ChatGPT นะครับ ให้อิงแค่อันเดียว เพราะว่าถ้าเราใช้งานพวก Tool Unavailable กับ Attach ครับคำตอบที่ได้จะไม่แม่นยำแต่จริงๆนะครับ ผมก็ยังตระหนักคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าไอการอิงข้อมูลค้นหาที่มาต่างๆเนี่ยครับ มันอยู่ที่บริบทที่เราถามคำถามไปในตัวด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราถามคำถามไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ก็จะได้แหล่งที่มาแบบมั่วซั่วเช่นกัน แต่ต่อจากนี้ผมก็จะไปเล่นทดลองอย่างอื่นด้วยนะครับช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นครับ ช่วยแสดงผลเป็นเว็บ อันนี้ผมขอลองเล่นพิสดารอย่างนึงนะครับ เพราะว่าการเล่น Search ChatGPT นะครับ นอกจากอิงจากเว็บไซต์แล้ว ถ้าทุกคนถามคำถามแบบดีๆนะครับ อย่างเช่นพอมีตัวเลือกแบบอยากค้นหาเส้นทางการเดินทางไปแบบ Google Maps หรือ YouTube อะไรแบบนี้นะครับ ก็มันก็จะอิงได้นะครับ เพียงเขาค้นหามาให้ และมันสามารถโชว์ออกมาเป็นหน้าต่างได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าถามถึงเรื่องความแม่นยำหรอ ก็ยังไม่เชิงว่าแม่นยำ 100% นะครับ อันนี้ ดูก่อนนะครับว่าใช่จังหวัดขอนแก่นหรือเปล่า โอเค ขอนแก่น อันนี้ก็ถือว่ายังมีความแม่นยำหลงเหลืออยู่นะ แต่ ผมมาถามคำถามไปแบบนี้ทำให้คำตอบที่ได้ครับแสดงผลเป็นแค่เว็บ Google Map อย่างเดียวนะครับหากอยากจะดูรายการอะไรแบบนี้ก็มาดูได้นะครับ นี่คือรายการสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดขอนแก่น แต่ว่าผมอะติดใจอยู่นิดนึงคือภาพแสดงผลของสถานที่ท่องเที่ยวไม่ควรออกมาเป็นรูปคนนะ แต่ยังดีที่ยังมีวัดทุ่งเศรษฐี ถนนคนเดินขอนแก่น ข้อมูลก็ยังมีความถูกต้องอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าอยากให้แม่นยำจริงแนะนำไปเล่นพวกเสียรายเดือนนะครับคำตอบที่ได้จะเป็นระดับ senior โดยเฉพาะ และยิ่งเราเจาะถึง Insight ได้มากขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ก็จะ สามารถ ตีความได้เลยนะครับว่า ChatGPT ที่ เราเล่นนะครับ ฟังก์ชัน Search นะครับ แม่นยำใกล้เคียง 100% ทันที และอาจจะดีกว่า Google Map ก็ได้นะครับ และถ้าหากว่า ผมอยากจะถามคำถามถึงว่ามีคอนเทนต์การท่องเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่น ช่วยแนะนำคอนเทนต์อยู่ แนะนำ YouTube คอนเทนต์ ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่น มาให้ชมสัก3วิดีโอได้ไหมครับ ผมคีย์ต่อนะครับ เพราะจริงๆแล้ว ความสามารถของ Search GPT อะครับ มันไม่ได้มีเพียงแต่ว่า Search หาเป็น แล้วได้คำตอบออกมาเป็นลิงก์เว็บไซต์นะ แต่จริงๆแล้วอะครับ ถ้าเรามาดูให้ดี YouTube ก็ทำได้เช่นกัน นี่ครับตามนี้เลย เที่ยวขอนแก่นเที่ยวอะไรต่างๆ จริงๆแล้วนะครับ คือถ้า หากว่าผมขอสักหนึ่งวิดีโอหวังว่ามันน่าจะโชว์ปรากฏ เอาละครับ 1วิดีโอดู เพราะผมหวังว่ามันจะขยายเต็มหน้าคอนเทนต์แบบนี้ได้นะครับ แสดงผลเป็นเว็บ YouTube แสดงผลเป็นเว็บ YouTube มันจะเป็นอย่างนี้ โอเค โอเค เข้าใจละ หน้าต่าง YouTube เพราะถ้าแสดงผลเป็น YouTube มันจะได้แบบเมื่อกี้นี้ แต่ว่าถ้าผมลองเปลี่ยนเป็นแสดงผลเป็นหน้าต่าง YouTube แบบนี้นี่เองครับ นี่ครับคือวิธีเขียน prompt ยังไงให้แสดงผลออกมาได้ตรงตามที่เรานั้น thinking นั่นเองครับ โดยใช้ความครีเอทีฟของการสร้างสรรค์คำในการเขียน prompt นะครับ และพูดเลยนะครับว่าเดี๋ยวยังไงเพราะโทเค็นที่ผมใช้งานไปเมื่อกี้เนี่ยก็หมดอยู่แล้วครับ แน่นอน และผมขอฝากไว้อีกหนึ่งรายการดีๆนะครับ จาก Siri Day วันที่ 8 OpenAI 2024 นะครับ หากเราอยากจะได้ข้อคิดดีๆ จากการเล่นฟังก์ชัน Search นะครับหนึ่งเลยคือ มาดูฟีเจอร์ค้นหานี้ให้ดีนะครับ มีทั้งหมด 9 อย่างนะครับ อันนี้คือข้อมูลเป็นเชิง Data สำหรับรวบรวมการใช้งานของผู้ใช้งาน AI จากทั่วโลกที่เคยเล่นฟังก์ชัน Search ChatGPT นะครับ ก็มีตั้งแต่ค้นหาข้อมูลอัปเดตยันไปจนถึงค้นหาข้อมูลในพื้นที่ และเวลาเราอยากให้ ChatGPT แสดงคำตอบออกมานะครับ ยิ่งเราแสดงข้อมูลเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นข้อมูลที่เรียกว่ามันก็ละเอียดแหละ แต่ว่าเวลาแสดงผลนะครับ มันจะไม่เชิงละเอียดนะครับ ก็ให้แนะนำมาดูที่ตรงนี้นะครับ หากอยากจะแสดงข้อมูลแบบ ให้เห็นภาพแบบนี้ครับ อย่างแสดงผล Google Map ก็ให้พูดไปเลยนะครับว่าเป็นเว็บ Google Map แต่ข้อถ้าเป็น YouTube นะครับ ระวังไว้ด้วย หน้าต่าง YouTube นะครับ เพราะว่าถ้าเราคีย์ไปว่าเป็นเว็บ YouTube มันจะขึ้นเป็นเว็บแบบนี้ครับ แล้วก็มีเพียงแค่ชื่อเรื่องกับลิงก์เว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ระวังตรงจุดนี้ให้ดี ถ้าคุณเข้าใจตรงจุดนี้นะครับ เวลาเราทำการ Search ChatGPT ไม่ว่าจะเป็นทั้งนอกเหนือจากการหาลิงก์เว็บไซต์ค้นหาคำตอบที่เราเจอปัญหา เพื่อจะเอามาแก้ไขปัญหาด้วย ต้นเหตุปลายเหตุ รวมถึงถ้าอยากจะค้นหาพวกสินค้า product นะครับ ก็ทำได้นะครับ ขอขึ้นหน้าต่างใหม่เลย ช่วยแนะนำอีบุ๊กเรื่องราวของ การทำธุรกิจ จาก Amazon แสดงผลเป็นเว็บ Amazon หรือถ้าใครอยากไม่อยากเอาเว็บก็หน้าต่างก็ได้นะครับ หน้าต่าง Amazon จากนั้นกด Search ChatGPT เข้าไปแล้วรอผลลัพธ์ ดูสิครับว่ามันจะขึ้นหน้าต่างจริงๆไหม นี่ เห็นไหม เวลาเราแนะนำสินค้า เห็นไหมครับ การแสดงผลก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะ prompt ที่ผมพิมพ์นั่นเอง เพราะถ้าแสดงออกเป็นเว็บ Amazon นะ ผมเชื่อเลยว่าครับว่ามันจะโผล่มาแค่ตรงนี้ครับ button ตรงนี้เท่านั้นและเราต้องคลิก แต่นี่ผมทำให้แบบเห็นภาพเห็นเนื้อหนังที่ชัดเจนเลยครับว่าถ้าเราได้key prompt ที่เรานั้นต้องการ เราต้องตั้งคำถามนั้นให้ AI เข้าใจด้วย ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ Training AI ให้ถูกต้องถูกจุดนั่นเองนะครับ ผมอยากลองต่อไปอีกนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่การแนะนำเรื่องดีที่สุดของ AI Agent นะครับ เราอยากจะมาดูซิช่วยแนะนำโฟมล้างหน้า ลดรอยสิว สิวจากสินค้าของ Shopee นี่เอง จากแอป Lazada Shopee แสดงผลเป็นหน้าต่าง Lazada Shopee ละครับ ลองดู ลองดู นี่ครับ และเดี๋ยวจะดูการเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับ ก็จะออกมาเป็นแนวนี้ผมก็นึกว่าถ้าจะออกมาเป็นเรียกว่าอะไรนะ หน้าต่างของหน้าต่างตัวแอปอะครับ มันก็จะดีอ้อแต่นี่มันไม่ได้ลิงก์ไปทางเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ได้ลิงก์ไปยัง Shopee หรือว่า Lazada ไปเลยนะครับ มันจะลิงก์ไปยังเว็บอื่นเลย เพราะเนื่องจากว่ามันมีหลายเว็บก็จริง แต่ว่าเราต้องคลิกเข้าไปดู เนี่ยครับ อย่างแนะนำสินค้าจะเห็นได้นะครับว่า มันไม่มีลิงก์ Shopee Lazada เลย มีแต่ผลิตภัณฑ์แบบนี้โดยเฉพาะ อ๋อ ยังมีนะครับ Shopee แต่ความแม่นยำมันยังไม่ใช่ 100% นี่ยังมี Lazada แสดงว่ามีอันที่ถูกอยู่เพียง 2 อัน ที่เหลืออีก 3 อันคือไม่ใช่จากแหล่งเว็บไซต์ Shopee Lazada โดยตรง แต่มันเป็นหน้าร้านของโฟมล้างหน้าลดรอยสิวของผลิตภัณฑ์ต่างประเทศโดยเฉพาะนะครับ ฝากเอาไว้นิดนึงนะครับ เท่านี้ผมก็ทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปเลยว่า Search ของ ChatGPT ทำหน้าที่ได้ดีอยู่หลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่การถามคำถามเพื่อที่จะระบุอ้างอิงเว็บไซต์ ค้นหาปัญหาของผู้ใช้งาน AI ที่เรานั้นต้องการอยากให้ AI นั้นช่วยเหลือ ข้อ 2 เลย สามารถแสดงผลออกมาเป็นทั้ง Google Map YouTube หรือจะแสดงผลเป็นสินค้าแบบนี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องตั้งคำถามกับ AI ใช้จินตนาการความครีเอทีฟในการคิดคำของ prompt ให้ AI เข้าใจเพื่อแสดงผลให้ได้ออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวกลับมาพบกับ aisecret ได้นะครับ กับวันที่ 9 OpenAI ผมก็รอดูข่าวเหมือนกันว่าจะมาวันพรุ่งนี้ไหมครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับอ้อและคลิปนี้นะครับ ตั้งใจว่าจะลง YouTube อยู่แล้ว และก็จะเอาไปเป็นคอร์สสอน AI ChatGPT นะครับ0ถึง Advanced ด้วย สวัสดีครับ ชาว AI ทุกท่าน